สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ครับมีตัว ใหม่ มาจากสตูดิโอกันอีกแล้ววันนี้ นี่ ครบทุกอย่างเหมือนไปศูนย์เลย อันนี้เป็นMacBook Air 2018 2018เดี๋ยวเปิดดูแป๊บหนึ่ง เปิดให้ดูกันเลย ใหม่ขนาดไหนเดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอ นี่ ใส่ขึ้นเขาแค่หนึ่งรอบก็คือเปิดเนี่ยแหละครับแค่เปิดตอนเนี้ย เปิดถ่ายให้เพื่อนๆดู แล้วก็นี่เลย MacBook Air Retina 13 นิ้ว 2018 CPU 1.6 i5 RAM 8 นี่ Storage 256 โอ้โหตัวท็อป ตัวแรงเลยไม่ต้องเพิ่มแล้ว ความจุเหลือๆ128 แบตเริ่มที่1นะใหม่แกะกล่องเลยไหมเพื่อนๆบอกได้เลยว่าไม่มีรอยนี่ ดูเลย มีรอยนี่ให้เลยนะ นี่ MacBook Air Touch ID ดูความคมของตัวเครื่องนี่ ครบกล่องออกศูนย์นี่ครบกล่องออก iStudio อะไรนะเขาเรียกว่า กระดาษปิดจอ พลาสติกห่อเครื่อง คู่มือสติกเกอร์ นี่คู่มือสติกเกอร์แล้วก็ ที่ชาร์จยังไม่ได้แกะใช้เลย พร้อมกับอะแดปเตอร์ออกศูนย์นี่กล่อง กริปทุกอย่างเลยนี่ครบ ซื้อวันนี้ไม่ต้องรอเครื่องถ้าไป iStudio ต้องรอเครื่องอีกประมาณ14วันเป็นอย่างน้อย สเปคนี้ซื้อศูนย์ก็ประมาณสัก 40,000 กว่าบาทแล้วนะ อันนี้ประกันอันนี้ มีประกันศูนย์ถึง สิ้นปี63เลย7 8 9 10 11ประมาณ 4-5 เดือนนี่อันนี้ ปลอดภัยหายห่วง มีประกันศูนย์อีกต่างหากโอ้โห สวยเท่านี้ครบเท่านี้ ตลาดแม็กนะวันที่ผมถ่ายคลิปนี้ไม่มีแล้วนะเช็คให้แล้ว เครื่องใหม่ จากสตูดิโอประกันศูนย์ต่างหากโอ้โหทั่วประเทศเลย กล่องนี้ใหม่กริบๆเลย ถ้ามันส่งกลิ่นได้นี่จะได้กลิ่นด้วยนะครับกลิ่นใหม่แน่ ทุกระบบใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหา ใช่ไหม นี่ ไม่รู้ให้ดูไงเลยเอาดูโลโก้ข้างหลังหน่อยปิดข้างหน้า อันนี้เป็นสี silver นะครับสีบรอนซ์นั่นเอง คีย์บอร์ดเรืองแสงด้วยนี่เวลาเราปิดลงมา หรือตอนกลางคืนที่เราเล่นเนี่ยแสงน้อย คีย์บอร์ดจะเรืองแสงนี่ถ้าเราไม่ได้เล่นนานๆมันจะดับไปแล้ว เคลียร์หน่อยปุ๊บมาแล้วนะครับ ไม่รู้จะ test ระบบไหนให้ดูเลยนะเพราะใหม่มันครบทุกอย่างเลย ลองดูขอบจอดู ความคม อ้าวกดไม่มามาแล้วนี่โฟกัสแล้วครับค่อยๆเลื่อนดูเลย ดูครับดูครับ โอเค นี่ ดูครับ คมทุกเม็ด รอยเขาเรียกว่าอะไรนะรอยคราบ กด รอยกดของคีย์บอร์ดยังไม่มีเลย ไม่ต่างออกสู่เลยจริงๆเครื่องนี้ ไม่ได้โม้นะแต่มาดูเองได้เลยครับ หน้าต่าง นี่มาดูกันได้ ลองสัมผัสกันได้เลย แท้ออกศูนย์แน่นอนใช่ไหม หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ซื้อวันนี้นี่มีแถมกาแฟให้อีกหนึ่งแก้ว นั่งคุยกันก่อน <laughs> ก่อนไปออกศูนย์มาดูเครื่องนี้ก่อนนะเพื่อนๆ นี่หรือจะเป็นตัวอื่นครับดู iMac ไหมเต็มเลยนี่ เลือกเลย 2008 2010 12 14 15 มีให้เลือกให้หมดแล้วเนี่ย ชอบแบบไหนมาได้เลย คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเพราะใหม่ออกศูนย์ขนาดนี้ สภาพไม่ต้องพูดถึง พร้อมประกันศูนย์อีกต่างหาก มาได้เลย ส่วนลิงก์ เครื่องตัวนี้จะลงไว้ให้ใต้คลิป นะครับผมเข้ามาดูได้แล้วโทรมาสอบถามได้เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์จะใส่ไว้ให้ตรงนี้ นะครับก็ฝากเพื่อนๆอีกกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยตรงไหนตรงนี้เลย นี่แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะ หาเครื่องสวยๆมาให้เพื่อนๆดูนี่ โอเคสำหรับวันนี้ครับ แค่นี้แหละครับบ๊ายบาย